หารฝรั่ง
นี่วันนี้พาเมียมากิน แบบ
กินอะไรพูดดีๆนะ
คอร์สนะครับนี่อาหารเป็นคอร์สนี่ดื่มไวน์ป๊าบ แต่กูถามหน่อยดิ ทำไมพวกมึงอดทนไม่ได้กับการแดกปลาร้าล่ะฮะ ฮะ ความอดทนอดกลั้นของพวกมึงมันไม่มีเลยใช่ไหม มึงจะแต่งตัวทำไมให้เยอะแยะแล้วจะแดกไส้กรอกอีสานเนี่ย
ไปเกาหลีใต้
เอาดิ
มึงแต่งตัวมาทำไมกันหนู
ถ้ามันน้อยอ่ะ มึงก็แค่บอกเขาว่าขอเพิ่ม ไม่ใช่ สั่งไส้กรอกอีสานกับส้มตำปลาร้ามานะ
ไม่ใช่เรามางานเปิดร้านเพื่อนไงแล้วร้านเพื่อนมันมีแต่อาหารฝรั่ง
แล้ว เขาเสิร์ฟอาหารไม่พอไม่ทัน
ใช่เราเกรงใจเพื่อนไงไม่ต้องมาดูแลโต๊ะเราไม่เป็นไร
ใช่ ดูแลตัวเองได้
เออ
กิน
มึงไปดูแลกัน มึงอดทนกับปลาร้าไม่ได้เลยใช่ไหม
โคตรอร่อยเลย
ได้กิน
ชิมดิ
กูถามจริงๆนะ
อืม
เปรี้ยว
การที่มึงได้กลิ่นคาเวียร์แล้วมึงทำให้มึงรู้สึกคิดถึงปลาร้าเหรอ
อ่า
มันอยู่คนละหน้าน้ำกัน ยอดเลยพวกมึงนี่นะ
นี่ดูเจ้าของ
มึงอ่ะ
นี่ดูเจ้าของ
เฮ้ยน้องเจ้าของเขาไม่ไหวแล้วเหมือนปลาร้า
เออนี่ขอจานมากินด้วยกันเห็นไหม